แต่อย่าลืมว่าหลายคนบอกบิ๊กโจ๊กนี่แมวเก้าชีวิต
ใช่ครับ
เคยถูกสั่งย้ายไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
เห็นบอกหนักขนาดแต่งเครื่องแบบตำรวจไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
สุดท้ายกลับมาแล้วก็กลับมาไวเหมือนหมายถึงว่าตำแหน่งก็ยังเลื่อนไวเหมือนเดิมด้วย
ใช่ครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็ไปมีปัญหานะครับ ตอนนั้นอยู่ตม
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปมีปัญหาแล้วก็โดนบิ๊กตู่สั่งย้าย ก็คือจริงๆแล้วท่านจักรทิพย์ผบตรตอนนั้นก็สั่งย้ายก่อนนะฮะปีหกสองนะครับ
ฮะ ครับ อ่า
ก็สั่งย้ายไปเนี่ยแล้วก็บิ๊กตู่รับโอนไปเลย
ครับ
โอนไปเป็นที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งคนละเรื่องกันเลย
ใช่ฮะ ทีนี้พอไปดูคำสั่งเนี่ยคือโอนขาดเลยนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยแต่งชุดตำรวจไม่ได้นะ
ครับ
แต่งเครื่องแบบตำรวจไม่ได้เลยนะ
เพราะคือคำว่าโอนขาดคือท่านไม่ใช่ตำรวจอีกต่อไปแล้วนะเออแต่งก็โอ้ถ้าแต่งก็ผิดกฎหมายนะแต่งเครื่องแบบตำรวจทหาร
ใช่ครับ ใช่ครับอืม ใช่ อืม
สุดท้ายไอ้ที่บอกโอนขาดหลายคนบอกก็ไม่เคยคิดพูดตรงๆแหละสื่อเขาก็พูดกันบอกว่าอะไรนะเหมือนจบชีวิตตำรวจแล้วสำหรับบิ๊กโจ๊กนะฮะแล้วก็ตอนนั้นท่านก็ผมอะไรเดินสายทำบุญ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
หนักมากอ่ะฮะ
อืมถ้ายังจำกันได้ไปที่นครศรีธรรมราชมีภาพหลุดออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็มีคนมาเล่าว่าจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยคือท่านเนี่ยไปหาชุดตำรวจไปถวายนะ
อ๋อ
คือท่านอยากกลับมาแต่งชุดตำรวจมาก ก็เลยเอาชุดตำรวจไปถวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ก๊อฟเวลาทำบุญเนี่ยเขาถวายผ้าไตรกันนะสบงจีวรสังฆาติจริงเหรอบิ๊กโจ๊กถวายชุด
อืม <laughs> ครับ ใช่ อ่า เขามาเล่านะ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือจริงๆท่านก็คงไม่ได้อยากให้นักข่าวไปทำข่าวหรอก แต่นี้พอนักข่าวอาจจะขับรถผ่านก็ไปเห็นเขาก็เลยไปทำข่าวกันใหญ่เลย
ฮะ อ่าอาจจะเห็นอ๋อครับ
แล้วท่านก็เลยกลับมาอยู่ในจุดโฟกัสอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นก็มีการไปขอโฟนอินท่านมาเข้ารายการกันนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ผมไปอำลาทางทหาร
ครับ
นะครับ ทาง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 กองทัพบกที่เกษียณอายุราชการนะครับ
ฮะ
ก็มีมีบางท่านเขาก็เล่าให้ฟัง คือก็เป็นสายมูเหมือนกัน เขาก็บอกว่า
อ๋อ
บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปมาหลายที่จริงๆตอนนั้นนะนะที่ที่โดนเด้งนะครับ
ครับครับ
แกไปแล้วก็ไปหาพระอาจารย์เกจิท่านหนึ่งที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
อืม
คือสงขลาเป็นบ้านเกิดบิ๊กโจ๊กแต่แต่แต่อำเภอนาทวีเนี่ยเป็นสี่อำเภอที่เป็นรอยต่อกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีพระระดับเกจิอยู่
ครับ ครับ อืม
ก็ไปครับ ท่านทำนายเลยนะว่าครั้งนี้รอด
โอ้โห
จะได้กลับไปเป็นตำรวจ
มาถึงตอนนั้นใช่ไหมแล้วทำไม
ตอนนั้นนะ บิ๊กโจ๊กก็ดีใจมาก
ครับ
ทีนี้ไม่รู้ว่าลืมคำเตือนของท่านหรือเปล่า
ฮะเอามีคำเตือนว่า
คือ หลวงพ่อท่านเนี่ยท่านเกจิท่านเนี่ยบอกว่า ถ้ารอดครั้งนี้แล้วเนี่ยหลังจากทำพิธีให้แล้วเนี่ยก็อยู่นิ่งๆล่ะ
ครับ โอ้โห
เอออย่าไปทำอะไรอีกแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะมาเอง
ฮะเออแต่แม้ในการขับเคี่ยวตำแหน่งแล้วสปอตไลท์ไม่ลงมันก็มายากเหมือนกันแต่ถ้าเกิดจะขับเคี่ยวสปอตไลท์ลงมันก็ไม่ได้อยู่นิ่งอีกอยู่ดีนะฮะ
อ่า <laughs> ฮะ <laughs> อ่า
อ่ะประวัติบิ๊กโจ๊กนะท่านผู้ชมครับ
ครับ
เกษียณปีเจ็ดสี่
ครับ
คืออีกอีกอีกยาวนานเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าขยับมาตำแหน่งก็ใหญ่โตโอฬารด้วยนะ
อืม ครับ
ทำทั้งเอ่อทั้งตมเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าไอ้ตัว
ครับ
พี ซี ที เองหรืออะไรก็ก็ก็ไปมีส่วนด้วย
คือจริงๆแล้วหน่วยที่จับแกเนี่ย
ฮะ
เอ่อโทษนะฮะหน่วยที่ไปค้นบ้านแกเนี่ย
คนบ้านอ่า
จริงๆก็คือหน่วยที่แกเคยเป็นเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่
ฮะเป็นระดับ
จริงๆศูนย์เนี่ยแกเข้าไปปลุกปั้นจนมันดังนะศูนย์ พีซี
ครับ
ที เนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ย ศูนย์เนี่ยมันตั้งตั้งแต่แกเป็นรองผู้การตำรวจท่องเที่ยวนะ
โอ้โฮ
ก่อนที่แกจะขึ้นมาเป็นมาเป็นผู้บัญชาการตอนหลัง
ใช่เพราะเพราะ เพราะช่วงหนึ่งแกแกควบหลายตำแหน่ง บิ๊กโจ๊กทำหลายตำแหน่งหลายหน้าที่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็วิธีการทำงานในแบบที่ไปดึงลูกน้องมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มารวมเป็นศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเนี่ยแกทำตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วแกก็มีการนะมันก็เนี่ยนะฮะมันก็ต้องใช้งบลับใช้อะไรในการมาทำเพราะเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยเคยยิ่งใหญ่ถึงขนาดว่าใช้พื้นที่ของชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะ
ทั้งชั้น
เป็นที่ใหญ่เลย
โอ้โฮ
ก็คือแกไประดมมา สามสี่สิบ คนน่ะ
ฮะ
แล้วก็มีหน้างานสิบสามหน้างานฮะ
หมายถึงว่างานที่ภายใต้ความรับผิดชอบของเขา
ศูนย์เนี่ย ครับนะฮะก็ตั้งแต่เนี่ยแหละคดี call center คดีอะไรทุกอย่างข้อผมยังจำได้เลยข้อสิบสามและคดีอื่นๆคือทุกคดี
ครับ โอ้ ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือทุกคดีอะ พี ซีทีจะทำจุดไหน
ทำได้หมด
จะทำเรื่องอะไรก็ทำได้
ครับ
เออ แต่มันตลกร้ายก็คือเป็นหน่วยที่ไปค้นบ้านที่บิ๊กโจ๊กอยู่
ก็คือพอตอนตอนหลังเนี่ยแกก็โดนเด้งอย่างอย่างที่เราเล่านะปีหกสองที่ไปถึงที่ปรึกษาสำนักนายกเนี่ยตอนนั้นเขาก็ดันคนอื่นมาเป็นผอ.ศูนย์แทนแทนแทนท่านนะครับแล้วก็ท่านก็เลยไม่ได้กลับไปที่ศูนย์
โอ้โฮ ครับ ฮะ ครับ
พี ซี ที อีกเลยแล้วก็ทีมงานของท่านที่แกเซตไว้เนี่ยซึ่งจริงทีมเนี้ยก็เก่งนะจริงๆแล้วท่านภาคภูมิท่านเขมรินทร์เนี่ย
อ๋อ ฮะ
มือดีเลยนะ
ครับ
ในการแกะรอยคนร้ายอะไรต่ออะไรใช่ใช่ครับใช่ครับแม้แต่คดีเปรี้ยวจำได้ไหมครับที่ฆ่าหันศพ
ก็เห็นบอกอยู่ในหลาย หลายคดีสำคัญสำคัญ ฮะเปรี้ยวหั่นศพ
ก็ทีมนี้แหละที่เข้าไปทำ
ครับ
นะฮะ
คือทีนี้ถ้าเกิดดูแล้ว คือต้องบอกว่า โอ้โห ยุคนั้นนี่ยิ่งใหญ่อย่างที่บอกว่าดูหลายหน่วยงานสำคัญสำคัญของทางตำรวจด้วย
ใช่ครับ
แต่ไม่น่าเชื่อฮะ ด้วยประวัติแมวเก้าชีวิต
อืม
เคยถูกลอบยิง แต่คือแบบตอนนั้นเนี่ยยิงรถอ่ะ
ใช่ครับ
เป็น
ครับ
โอ้ก็เป็นข่าวใหญ่อีกนี่ระดับนายตำรวจ
ครับ อืม
สุรเชษฐ์หักพานเลยนะฮะ
ใช่ฮะตอนนั้นเนี่ยยังยังโดนเด้งอยู่นะยังอยู่ระหว่างถูกเด้ง
ครับ แต่ แต่นี่คือ โอ้โห ต้องบอกว่าศักดิ์ศรีด้วยก่อนหน้าอย่างที่ไปที่บอกดูหลายหน่วยงานมากฮะ
ใช่ ฮะ ครับ ไปโดนยิงก็เขาบอกว่าเอ๊ะมือปืนนี่ก็ดูแปลกๆยิงตอนไม่มีคนในรถ
ครับ เออ
อืม
รถจอดอยู่
รถจอดอยู่
นะฮะแต่ไปยิงแต่เขาบอกเอาก็เป็นรถนายตำรวจใหญ่นะมันก็หวังอะไรหรือเปล่านะ
นะ ครับ ก็อาจจะยิงขู่หรือเปล่า
ครับเออ
นะครับแล้วก็เขาบอกว่ายิงนี่โดนแต่ประตู <laughs> คือยิงท่อนล่างๆนะฮะ
ฮะเอาเพราะถ้าข้างบนมันกระ มันกระจกมันบางกว่าเหล็กอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
แล้วมาอันนี้ก็เป็นข่าวตอนนั้นจำได้นะ อ๋อ แล้วก็มีลาไปบวชอินเดีย เออจำผม
ครับใช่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 
อันนี้ผมจำได้ ผมจะก็เป็นข่าวอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็
จริงๆเมื่อเร็วๆเนี้ย
ฮะ
ทางรายการของ Nation ที วี เองเนี่ย
ครับ
ก็ได้ไปที่ไปไปไปทำบุญนะฮะแล้วก็ไปทำข่าวเกี่ยวกับสายมูเนี่ยนะครับก็จะมีทีมเราที่ที่ไปทำเนี่ยก็ไปวัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาฮะชื่อวัดศาลาปูนวรวิหาร
ครับ ฮะ อืม
ในในวัดเนี้ยมีหลวงพ่อแขนลายฮะดังมากเลย
ครับ ฮะ
เราก็ไม่รู้นะปรากฏว่าพอไปคุยกับเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าผู้นำประเทศมากับทุกคน
ฮะ
อ่ะเอาเฉพาะยุคหลังเนี่ยนะท่านทักษิณเคยไป
ครับ โอ้โฮ
คุณยิ่งลักษณ์เคยไป
ครับ
บิ๊กตู่เคยไปบิ๊กป้อมก็ไป
เออ จริงๆฮะฮะ
นี่คือคือไม่มีขั้วนะฮะ คือทุกขั้วไปหมดที่สำคัญ
เออเวลา เวลาเป็นวัดนี่เขา
อ่า
ไม่แบ่งแยกอยู่แล้ว ใครเข้ามาก็ได้เนี่ยนะ
ชื่อสุดท้ายที่หลวงพ่อพูดถึงคือบิ๊กโจ๊กฮะ
ครับ โอ้โฮ อะไรนะผมเห็นข้อมูลเขาบอกพอเรานำเสนอนี่วัดคึกคักเลย
เอาคึกคักเลย แล้วก็ไปไปไม่พอคือแกไปนี่แก มาล้ำหน้ากว่ากว่ากว่าท่านอื่นๆที่ไปคือแกไปรับสร้างวิหารให้หลวงพ่อแขนลายเลย
ฮะ โอ้โห
อืม
เออเนี่ยก็แต่บิ๊กโจ๊กกับประวัติที่บอกเนี่ยไปทำมงทำบุญไปอะไรแบบนี้
นะครับ ใช่ครับ
ทีนี้เยอะมากท่านผู้ชมครับ
ครับ
เออแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าผ่านอะไรมาเยอะรอบการค้นบ้านรวมไปถึงลูกน้องท่านแปดท่านออกหมายจับเนี่ย
ครับ
ยังจะรอดอยู่ไหม
อืม
เอออันนี้หลายคนถามแล้วบอกว่าเล่นกันแรงไปไหมวันก่อนคุยกับนักวิชาการท่านก็บอกว่าไม่เคยมีหรอกระดับรองอธิบดีกรมตำรวจหรือระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ ครับ
จะถูกค้นแบบนี้ฮะ
อืมใช่ฮะคือคือจริงๆแล้วในมุมของบิ๊กโจ๊กเนี่ยในแง่ข้อกฎหมายก็ก็ก็ว่ากันไปนะคือศาลก็ออกมาบอกกันแหละว่าอ่าการออกหมายของศาลเนี่ยไม่ไม่ได้ผิดคือเป็นไปตามกฎหมาย
ครับ อ่ะ คือศาลท่านบอกว่าทางของของศาลน่ะท่านออกตามกฎหมายแต่ตอนมาขอเรื่องข้อมูลเนี่ยท่านไม่ได้รับประกันด้วยนะ
ใช่ ครับ อืม ใช่ใช่ทีนี้มันก็ต้องไปดูเพราะว่าจริงๆเงื่อนแง่ของของบิ๊กโจ๊กเขาก็พอฟังขึ้นเหมือนกันก็คือว่า
ครับ
ถ้าคุณจะค้นบ้านที่ตัวท่านอยู่เนี่ย
ครับ
คือมันควรจะประสานมามาก่อนเพราะเป็นตำรวจด้วยกันแล้วก็ไปออกหมายจับตำรวจเนี่ยก็ควรจะใส่ยศเพราะว่าก็จะได้รู้ว่าเอานี้ก็เป็นก็เป็นตำรวจไงเขาจะได้บอกออกหมายเรียกก่อนไหมเพราะตำรวจก็มีถิ่นที่อยู่ชัดเจนมีหน่วยสังกัดชัดเจนใช่ไหมฮะไม่ได้หนีไปไหน
อ๋อ ฮะ ครับ ฮะ โอ้โห คือเรื่องนี้นะผมว่าก็มันก็เป็นวาวิวาทะละกันระหว่างพลตำรวจเอกกับพลตำรวจโทอีกละ
อืม ครับ ใช่ครับ
ฝั่งหนึ่งก็บอกเอาคุณออกไม่เห็นมีคำนำหน้าเลยจะเป็น
อืม
นายพันนายพลอะไรก็ตามแต่
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกอ๋อก็ตอนออกไปเอาทะเบียนราษฎร์มา
อืม
ทุกคนเป็นนายหมดในทะเบียนราษฎร์
อืม
เออหรือแม้กระทั่งผมจำได้นะบทสัมภาษณ์ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยนะบอกว่าคือบิ๊กโจ๊กบอกตอนนั้นบอกว่านี่บ้านผม
ครับ
ตอนหลังบอกบ้านญาติใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็คือเช่าเข้ามา
อืม ปานบาเฮียแตม
อ่ะพอไปถามพลตำรวจโทไตรรงค์อ๋อนี่ผมก็ไม่ทราบ
ครับ อืม
ว่าจากบ้านท่านจะมาเป็นบ้านญาติและสุดท้ายก็จะกลายมาเป็นบ้านเช่าอีกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น มันเกิดอะไรขึ้นนะมันระดับแล้วนี่คือระดับพลตำรวจโทพลตำรวจเอกนะ
นี่ครับ ใช่ครับแล้วก็เหมือนหักเหลี่ยมเฉือนคมกัน
โอ้ ครับ
แล้วก็เรื่องที่บอกว่าถ้าเผื่อจะออกหมายจับตำรวจเนี่ยในยุคนี้เนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดเนี่ยมันต้องไปศาลอาญาคดีทุจริต
ฮะ ครับ
ซึ่งก็ต้องแจ้งยศแจ้งอะไรที่ชัดเจนนี่เราก็ไปดูเอ๊ะหรือการจะไปออกหมายของศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ยมันต้องเป็นคดีเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือเปล่า
ฮะ เออ
อ่าอันนี้มันเหมือนกับไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์เฉย
อ่ะ เพราะเขาบอกว่าอะไรนะมันไม่ได้ผิดโดยโดยหน้าที่โดยตำแหน่งนะฮะ
ใช่อ่า เหมือนกับไปรับโอนเงินมาจากบัญชีม้าอย่างเงี้ยว่าอ้าวอย่างนี้ก็เหมือนกับทำผิดเหมือนฐานะพลเรือนคนหนึ่งอย่างเงี้ยจะผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ครับ ฮะ โอ้นี่ยากเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการออกหมายจับกันไปยี่สิบกว่าคน
ครับ ครับ
แล้วบอกมันยังไม่จบอีกสิเพราะล่าสุดเนี่ยปลายสัปดาห์พลตำรวจโทไตรรงค์ก็บอกว่ามีการประชุมทีมอีกแล้วฮะ
อืม
แล้วบอกมันอาจจะมีเพิ่มอ่ะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับอืมแล้วงานนี้ก็นักข่าวก็โดนหางเลขไปด้วยนะ
ฮะ
นะฮะ
ผมก็บอกมีนักข่าวคือตอนแรกบิ๊กโจ๊กบอกอะไรนะจ่ายหมื่นนึงให้นักข่าวสามทีก็ไปทานข้าวกัน
อืม
ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
แต่พอมีข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งหลุดออกมาก็บอกว่าอ๋อจ่ายเดือนละสามหมื่นสิบเดือนนี่ก็สามแสนแล้วนะ
ใช่ฮะ
โอ้โหมันมันเนี่ยอย่างที่บอกคนละคนละเรื่องเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนั้นอย่างที่บอกไปว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยที่จะเป็นประเด็นกัน
อืม
มันก็ไปจบที่ผบตรแล้วไหม
ครับ <chuckles>
<laughs> มันน่าจะจบแล้วหรือเปล่าย้อนกลับไปเบรกแรกเนี่ยหรือจะยังไม่จบ
อืม ฮะ